ก่อนอื่นอยากให้ทั้งสองท่านพูดความรู้สึกหน่อยค่ะที่ได้ร่วมงานกับซีคอนค่ะ
คือทางซีคอนนะครับเป็นลูกค้า สำหรับเนื้อเพลงเนี่ยเป็นลูกค้าที่ brief ตรงเข้าใจง่ายแล้วก็ ทำงานเร็วนะฮะสำหรับผมก็ประทับใจมากนะฮะแล้วก็ เอ่อทำเพลงแบบ ไม่ต้องการ hard sell ซึ่งแบบซึ่งผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่เอ่อ น่าประทับใจเพราะว่าเพราะว่าการที่จะมีลูกค้าใจกว้างอ่ะก็ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในลูกค้าที่น่าประทับใจมากๆครับผม
เอ่อ ผมเองก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาส เอ่อร้องเพลงก็ถือว่าเป็นงานใหม่นะครับ แต่ว่าเราได้มีโอกาสทำงานกับคนที่เรารู้เราเชื่อใจเขาได้คืออย่างน้อย
อืม
คุณบอยนะครับที่ได้เอาเพลงนี้มาให้ผมร้องแล้วก็เชื่อว่าผมร้องได้นะครับ
อืม
ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็เป็นถือว่าเป็นเป็นแนวใหม่ของพี่ดีกว่า
อืม อืม
ถ้าฟังแล้วจริงๆ คนจะฟังว่าพี่ร้องเพลงช้าๆ ซึ้งๆซะส่วนใหญ่นะครับ
อืม
แต่ครั้งนี้มันเป็นมันเอ่อมันเป็นการร้องอีกอย่าง แล้วก็จังหวะเพลงก็จะบอกว่ามันมันไม่ใช่อย่างเก่าแล้วครับ
อืมอืม
นะคะอย่างคุณบอยทำไมถึงเลือกเพลงนี้คะ
เพลงนี้จริงๆทางทางซีคอนนะครับเป็นคนเลือกมานะครับผมแล้วก็เอ่อทางพี่กิ๊ดที่เป็นผู้กำกับอ่ะก็พี่กิ๊ดก็เอ่อ
อ่า
แนะนำแนวทางว่าเป็น drum and bass นะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่เป็นแนวทางที่ผมนึกออกมาก่อนว่าเออเพลงนี้มันจะไปในทางนี้ได้แต่พอแกให้โจทย์มามันก็รู้สึกท้าทาย พอเราได้รับการเหมือนกับได้รับการท้าทายนี้ก็รีบทำเพราะอยากตื่นเต้นแล้วพอทำออกมาแล้วพี่ปั่นร้องแล้วโอ้โห เราก็รู้สึกดีใจที่เออในในในเพลงนี้มันมีรูปแบบนี้ออกมาแล้วก็ที่เราชอบด้วยครับผม
ระหว่างทางเนี่ยมันยากง่ายแค่ไหนคะ
ระหว่างทาง คือ พอดีเวลาโดน brief ชัดๆเนี่ย มันจะไม่มีอะไรยากเลยครับมันจะแบบว่ามันจะลื่นไหลมากอันนี้อันนี้ลื่นไหลแบบลื่นไหลจริงๆนะแล้วก็การเวลาส่งไป ให้ feedback เนี่ยก็ได้รับการตอบรับได้การตอบที่เร็วเพราะการตอบที่เร็วงั้นมันเหมือนกับ เราจะต้องตัดเสื้อหรือตัดอะไรเงี้ยมันก็จะได้ มันได้ชุดที่เร็วแล้วก็ดีอะไรเงี้ยครับผม
อย่างเวอร์ชันนี้มันจะมีความพอฟังคนฟังแล้วมันจะมี รู้สึกถึงความแบบ ในยุคปัจจุบันหรือความทันสมัยอะไร
รู้สึกถึงความอยากจะโยกอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่าใช่ครับใช่
แล้วแล้วก็พี่ปั่นก็จะถ่ายทอดไว้ได้ ได้ได้ได้ดีมากอ่ะคือว่าพี่ปั่นก็จะ ก็ก็ groove ไปกับเพลงนะครับผมแล้วเสียงเสียงพี่ปั่นเป็นเสียงที่
ครับ
เหมือนกับเสียงสามัญประจำบ้านอะนะฮะคือเราได้ยินกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอะแล้วก็มาอยู่มาอยู่กับเพลงที่ทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วแต่อยู่บนอยู่บน groove ที่ที่เอ่ออยู่ในร่วมสมัยก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ ดีที่ดีอะครับผม
แต่อย่างที่น้องบอยพูดนะครับ คือพอผมไปฟัง เอ่อเพลง beat แบบนี้เนี่ยผมก็นอกจากเพลงที่เขาให้เป็น เอ่อ demo มานะครับ ผมก็ไปฟังเพลงที่ลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยว่าเขามียังไงเป็นยังไงอะไรบ้าง
อืม อืม
แล้วก็เราก็มา apply กับตัวเราเองตามธรรมชาติของของเราเองอะฮะ
ใช่ใช่ โอ้พี่ปันเป็นเป็นศิลปินที่แบบรุ่นแบบ professional ขนาดนี้นะแต่ทำการบ้านเยอะเป็นคนที่แบบว่าทำการบ้านเยอะมาก
เพราะเราไม่เคยร้องมาก่อนนะครับ
ฮะฮะ
ก็ต้องต้องทำการบ้านเราฟัง
ฮะ
แค่ไหนคะอยู่ในห้องอัดนานไหม
โอ้นานไหมไม่นานไม่นาน
ไม่นานไม่นานพี่ไม่นานพี่คือพี่ปั่นแกเป็นมนุษย์ทำการบ้านจริงๆนะฮะเคยเคยเคยทำงานกับแกมาหลายเพลงเนี่ยก็รู้สึกว่ามาถึงแล้วพี่ปั่นฟันโชะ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 เลยอ่ะครับผม
เรากลัวคนก็จะว่าว่าไม่ได้เรื่อง
ไม่จริงอ่ะไม่จริงพี่
เออ ไม่ฮะแต่ว่าไอ้ความกลัวความที่คิดว่าเอ๊ะมันจะดีไหมไม่หรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็บอยก็ก็ก็ช่วยคุมว่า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 มันจะไปทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ได้ไปตามที่เขาต้องการนะนะสรุปแล้วครับ
<laughs> อ่า อืม อืม อืมอืม อืม
อันนี้เป็นการกลับมาร่วมงานกันในในรอบนานแค่ไหน
เออ
ปีปีมั้งพี่ปีหรือสองปีอะครับพี่
เออสองน่าจะสองเกือบสองแล้วนะ
สองปีใช่ใช่ครับพี่
เพลงนี้ออกยังเนี่ย
เนี่ยอยู่ในชุดบอยปั่นเนี่ยแหละพี่
<laughs>
พอได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งเป็นยังไงบ้างคะแบบ
<laughs> ก็ก็คิดว่าทำอัลบั้มดีกว่าชวนชวนพี่ปั่นมาทำอัลบั้มดีกว่าฮะรู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้วฮะ
ครับ
ฮะ
คิดถึงบรรยากาศเก่าๆไหมคะ
ใช่ฮะใช่ฮะคือผมผมต้องบอกว่านะผมแฟนเพลงพี่ปั่นฮะแล้วผมก็ชอบแบบคืออยู่ใกล้แกก็เขินทุกครั้งเพราะว่าเราชอบเขามาตั้งแต่นานแล้วอะนะฮะแล้วแล้ววิธีที่พี่ปั่นร้องพี่ปั่นถ่ายทอดผมเห็นอีกหลายมุมมากเลยที่ที่น่าจะถูกนำเสนอก็เลยอยากจะอาสาพี่ปั่นว่าเฮ้ยขอผมขอทำชุดหนึ่งกับพี่ปั่นได้ไหมอะไรเงี้ยครับผม
แล้วทางพี่ป่านพร้อมไหมคะ
โอ้พร้อมเลยเนี่ยถ้าเป็นคนนี้พร้อมอยู่แล้ว
<laughs>
บอยเอ้เพลงบ้านมันกี่ปีแล้ว
โอ้บ้านนี่กี่ปีบ้านนี่ก็นานแล้วพี่ผมเพลง
โอ้ ฮะ
นานแล้วพี่
สิบ ถึงสิบห้าไหมเนี่ย
เกินไหมครับพี่เกิน
โอ้โห
น่าจะเกือบเกือบสามสามสิบมั้งผมว่าใช่ไหมฮะยี่สิบห้าปีผมว่าแถวๆนั้นอ่ะฮะฮะฮะ
เฮ้ยถึงเหรอ นั่นแหละครับที่ก็
ต้องต้องต้องสร้างใหม่แล้วให้ซีคอนสร้างฮะ
ครับ
<laughs> ใช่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 
พอมาร่วมงานกับซีคอนค่ะคิดถึงมุมมองใหม่ๆของณปัจจุบันเลยค่ะในฐานะเป็นอ่าอสังหาแล้วก็มีแบบมีเพลงเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่คนแบบพาเรียน
ผมว่ามันก็เป็นการดีนะเพราะว่าต้นจริงๆธุธุรกิจแต่ละธุรกิจอ่ะมันจะมีรูปแบบของตัวเองว่าเขาจะทำเปิดตัวยังไงโฆษณาตัวเองยังไงแต่ซีคอนเขาก็เหมือนเป็นคนที่ที่อยากจะส่งต่อคือเป้าหมายจริงๆเพลงนี้หรือหรือเรื่องราวของพวกเขาเนี่ยคืออยากอยากจะส่งต่อให้รุ่นหลังๆของของผู้ที่ทำงานนี้อยู่แล้วนะครับก็เป็น
ใช่ ครับ
เชื่อว่าทั่วไปองค์กรใหญ่ๆหรือสถาบันต่างๆเนี่ย
อืม
เพลงเนี่ยมันมีส่วนเข้าไปอยู่ในในชีวิตคนเหมือนกัน
ใช่ใช่
แล้วก็ ทางซีคอนก็คงคิดอย่างนี้เหมือนกันนะว่าเพลงก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนที่ได้ทำงานในองค์กรเขาอะ
อืมอืม
แล้วก็เราก็เลย เรารู้สึกดีใจนะครับที่ก่อนอื่นที่เขาเลือกเรา หรือหรือเขาเพราะเรารู้จักกันก็ไม่รู้นะ <laughs> จริงๆเพราะว่าอย่าง
<laughs> ไม่มันมันลงตัวพอดีพี่อ่า
อย่างที่ทางบริษัทเนี่ยอย่างคุณท่านอะ เขาเขารู้จักพี่ตั้งแต่สมัยเขาทำงานแบบ เจ เอส แอล รุ่นแบบสามสิบกว่าปีอะไรอย่างเงี้ยตอนที่พี่เริ่มร้องเพลงในชุดหนึ่งชุดสองอะไรอย่างเงี้ยคุ้นเคยกันแล้วเขาก็ อาจจะที่แน่นอนนะคือเขาก็รู้ว่าเรามีคุณสมบัติยังไงในการที่ที่เราร้องเพลงแล้วทำได้ไหมอะไรอย่างนั้นนะเขาถึงจะชักชวนพี่
อืมอืม อืม
ครับผม
ผมว่าข้อข้อดีนะครับก็คือว่าการที่เราขายของแบบไม่ขายของ นะฮะ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ คือเอาคุณภาพเข้ามาสู้มากกว่าที่จะเอาเอาอย่างอื่นนะครับผมก็ผมผมประทับใจตรงเนี้ยครับผม
ครับ
อืม
หาฟังได้ที่ไหน
หาฟังได้ก็เร็วๆนี้อยู่บน บนทุกทุกทุก
ในเพจของพวกเขา
streaming platform เลยนะฮะทั่วโลกเลยนะฮะแต่ว่าในช่วงนี้ก็สามารถฟังได้ใน
เออ
YouTube ของเอ่อหรือว่า Facebook Page ต่างๆของ Seacon ครับผม อืม
แล้วก็พี่คงใช้เพลงนี้เอาไปร้อง ตลอดเวลาใครจัดงาน
เจอพี่ปั่นที่ไหนก็เราจะได้ยินเพลงนี้
<laughs>
อ่า
อ่า
มันเป็นเพลงที่ดีมากฮะถ้าเราเราพูดถึงแล้วเรามอง เอาไม่ต้องเกี่ยวกับพี่ร้องนะเนื้อเพลงนี่ดีมาก เนื้อเพลงก็เหมือนมันเป็นเรื่องราวของ ของคนเราที่เราเติบโตมายังไงสิ่งที่ก็ต้องเจอเจอก็คือประสบการณ์ต่างๆมันก็เราอยู่อาศัยยังไงมีประสบการณ์ยังไงแล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆ
อืม อืมอืมอืม
ครับ
ส่วนคนที่แฟนๆที่รอผลงานของของท่านค่ะ ฝาก ผลงาน
อ่ะ
เผื่อ
ก็เอ่อ ก็ฝากด้วยนะครับผมก็คิดว่า ให้กำลังใจอธิษฐานพวกเรานะครับให้เราทำเสร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดีใช่ไหมครับพี่
ครับ ใช่
<laughs>
โอเคค่ะเรียบร้อย
ขอบคุณครับพี่พรครับ
ขอบคุณมากครับน้อง